สวัสดีแต่เช้าเลยนะคะ ตอนนี้กำลังใจเต้นแรงเพราะว่ากำลังจะกดดูคะแนนที่ส่งมาในอีเมล เดี๋ยวดูผลเลยดีกว่า กดดู ก็ตื่นเต้น AIT บอกว่าอะไรอ่ะ กดแล้วนะ เป็น พี ดี เอฟ มา ดูยังไงอ่ะ หกจุดห้า ผ่านอยู่ ตาย report คือ หกจุดห้า the result score เต็มคือ เก้า ตอนนี้ หกจุดห้า โอเค แปลว่าได้ทุน
ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ลิสากับ Channel Air เมาเครื่องนะคะ วันนี้จะดูแปลกหูแปลกตานิดนึง เป็นไง ดูเด็กลงไหมคะ มาอัปเดตกันค่ะว่าทำยังไงให้ได้ทุนรัฐบาล
ก่อนอื่นเลยเข้าไปดูที่เว็บไซต์ค่ะ ว่าเขามีทุนอะไรบ้าง ริสาได้ทุน RTG ค่ะ ซึ่งเป็นของ AIT ทุนนี้เพื่อนๆลองพิมพ์เข้าไปใน Google นะคะ พิมพ์แค่ว่า AIT จากนั้นหาคำว่า admission และหาคำว่า scholarship ในนี้จะมีทุนเยอะมากๆนะคะสำหรับริสาขอโฟกัสที่ RTG เพราะว่าตอนนี้กำลังเปิดอยู่ ทุนนี้เป็นทุนให้เปล่า RTG แบ่งเป็น สอง ประเภทค่ะ เป็นทุนพระราชทานและทุนของรัฐบาล ทุนพระราชทานจะครอบคลุมเรื่องค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าเล่าเรียนทั้งหมดเลย แต่ทุนรัฐบาลจะไม่ครอบคลุมค่าใช้จ่าย ค่ากิน ค่าอยู่ แต่จะให้เฉพาะค่าเล่าเรียนนะคะ ที่นี่จะให้ทุนระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะคะ ซึ่งทุนแต่ละประเภทครอบคลุมอาจจะมีทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเกรดเฉลี่ยของเราด้วยนะคะ ที่จบมาจากระดับปริญญาตรีได้เท่าไหร่ หลายคนอาจจะคุ้นชื่อ AIT แต่หลายๆคนก็อาจจะไม่รู้จัก ไม่รู้ว่า AIT คืออะไร คือที่ไหน สำหรับลิสาเกิดและโตในทุ่งรังสิต เราเคยเห็นมาตลอด AIT เนี่ยย่อมาจาก Asian Institute of Technology คือสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง โอ้ ก่อตั้งก่อนคุณพ่อลิสาเกิดอีกนะคะ ทีนี้ถ้าไม่รู้จักเราก็ search Google เลยค่ะว่าคือที่ไหน Wikipedia อันนี้ทุกคนสามารถไปดูรายละเอียดได้เลยนะคะ สถาบันนี้มีมานานแล้วถึง หกสิบเอ็ด ปี location คือที่ไหน อย่างที่บอกว่าอยู่ทุ่งรังสิต location จะซูม map ให้ดูเลยว่าอยู่แถวแถวมอธรรมศาสตร์ และวัดธรรมกาย เอาง่ายๆ คือเจอมอธรรมศาสตร์รังสิตเมื่อไหร่ AIT คืออยู่ติดกันเลยแค่ถนนกั้นกลางนิดหนึ่ง ริสาขอรีวิวเฉพาะคณะของปริญญาโท AIT นะคะสำหรับปริญญาเอกพี่ๆและเพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดในเว็บไซต์ได้นะคะสำหรับปริญญาโท เริ่มที่ School of Environment Resources and Development ถัดไปเป็น School of Engineering and Technology วิศวกรทั้งหลาย ถัดไปเป็น School of Management เป็นคณะบริหาร ซึ่งริสาสมัครคณะนี้แหละค่ะ เดี๋ยวริสาอธิบายอันแรกก่อนเป็น เอ็ม บี เอ ก็คือการบริหารและจัดการ ถัดไปก็จะมี International Exclusive เอ็ม บี เอ ถัดไปมี Master of Science in International Finance ริสาสมัครอันนี้ค่ะ M.Sc in Business Analytics and Digital Transformation ถัดไปนะคะเป็น School of Environment Resources and Development และ School of Engineering and Technology เหมือนเขาเอามา combine สำหรับเกณฑ์การได้รับทุนริสาจะไม่ลงรายละเอียดของทุนพระราชทานที่ครอบคลุมค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ริสาจะลงรายละเอียดเฉพาะทุนของรัฐบาล ซึ่งเลื่อน scroll มาข้างล่างเลยค่ะ จะเขียนว่า fellowships นะคะ ครอบคลุมแค่ค่าเล่าเรียน แต่ไม่ได้ให้ค่าใช้จ่ายค่ากินค่าอยู่นะคะ จะเห็นว่ามีทั้งทุนของด็อกเตอร์แล้วก็ทุนของ master degree นะคะ เราไปดูปริญญาโทเลยค่ะ ทุนนี้มีทั้งทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้เพื่อนๆดูคอลัมน์ขวาสุดก่อนเลยค่ะ ที่ จี พี เอ มากกว่าเท่ากับ สามจุดห้า จะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จี พี เอ มากกว่าเท่ากับ สามจุดสองห้า จะได้ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จี พี เอ มากกว่าเท่ากับ สาม จะได้ทุน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ จี พี เอ มากกว่า สองจุดเจ็ดห้า จะได้ทุน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับช่องใกล้กันที่เขาดาวไว้ว่าเป็น Specific University ซึ่งอันนี้จะพิเศษตรงที่ว่าถ้าคุณมีเกรดเฉลี่ยมากกว่าเท่ากับ สามจุดศูนย์ศูนย์ คุณมีโอกาสได้ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าคุณมี จี พี เอ ที่มากกว่าเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า คุณมีโอกาสที่จะได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่ากลุ่ม Specific University มีอะไรบ้างนะคะ มีจุฬาลงกรณ์ University มหิดล University เชียงใหม่ University ธรรมศาสตร์ University เกษตรศาสตร์ University ขอนแก่น University King มงกุฎ University of Technology ธนบุรีนะคะ Prince of สงขลา University หลายคนน่าจะมีความสงสัยอยู่ในใจว่าได้ทุนเกือบล้านแบบนี้ต้องใช้ทุนไหม ทุนนี้นะคะ ขอบอกเลยว่าเป็นทุนได้เปล่าค่ะ ไม่ต้องใช้ทุนคืน ตอนแรกลิสาก็ไม่มั่นใจค่ะว่าทุนการศึกษาเนี่ยได้เปล่าจริงไหม ก็เลย search Google ค่ะ เพื่อดูว่ามีข้อผูกมัดอะไร แต่ใน Google ทั้งหมดเลยบอกว่าไม่มีข้อผูกมัดไร้ข้อผูกมัด และลิสาก็ยังไม่มั่นใจค่ะ ก็เลย search ไปดูของปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดูค่ะ ว่ารายละเอียดทุน RTG เนี่ย ระดับปริญญาโทมีข้อผูกมัดไหม ทีนี้พอลิสาเข้ามาดูโอเค ระดับปริญญาโทก็คือไม่มีข้อผูกมัด สำหรับคนที่เข้ามาแบบหลงๆงงๆเหมือนลิสาเนี่ยนะคะ สามารถอีเมลตามที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ และสอบถามเลยค่ะ บอกไปเลยว่าอยากเรียนปริญญาโทต้องทำยังไงบ้าง อยากเรียนคณะอะไรก็บอกไปเลยค่ะ สิ่งแรกที่เราต้องยื่นคือคะแนนภาษาอังกฤษค่ะ ใครที่มี ไอเอลส์ อยู่แล้วสบายเลย เพราะว่าเขาดู writing band เนี่ยต้องได้ประมาณมากกว่าเท่ากับ ห้า นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มีคะแนนภาษาอังกฤษมาไม่ต้องกังวลค่ะ ลิสาก็ไม่มีลิสาสอบภาษาอังกฤษของ AIT เขาเรียกว่า อี อี ที หรือว่า English Entry Test ถ้าสอบเขียนเนี่ยได้มากกว่าเท่ากับ ห้าจุดศูนย์ ก็คือมีโอกาสได้ทุนแล้วนะคะ สอบวัดภาษาอังกฤษค่ะ English Entry Test ที่ลิสาสอบเนี่ยเป็นการสอบเขียน essay นะคะ มีแต่ essay อย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ได้มีพูดและฟังหรืออะไรก็ตาม แล้วเวลาในการสอบก็คือ หนึ่ง ชั่วโมง ค่าสมัครสอบ หนึ่งพัน สามารถสอบกี่ครั้งก็ได้ไม่จำกัดจำนวน หรือว่าจนกว่าทุนจะหมดนั่นแหละ เราก็สอบไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดครั้งแรกๆเราไม่ผ่านนะคะ ลิสาไม่ได้ไปหาในเว็บไซต์ค่ะ ลิสา search ใน Google เลยว่า อี อี ที AIT และลิสาก็เข้าลิงก์ไปเลยค่ะ เพื่อไปดูว่าเขามีขั้นตอนการสมัครอย่างไรบ้าง เมื่อเข้ามาหน้าแรกเขาก็จะบอกเลยค่ะว่าใช้เวลาในการสอบก็คือ หกสิบ นาที ให้อีเมลแล้วก็เบอร์ติดต่อไว้สำหรับใครเกิดมีปัญหามีคำถามอะไรนะคะ และเรามาดู format ค่ะ format เขาก็คือ หกสิบ นาทีเนี่ยแหละค่ะ เราจะใช้ระบบ Zoom ในการสอบและผลสอบจะออกภายใน ห้าถึงสิบ working days ทีนี้มาดูปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ มีวันที่ว่างในการสอบวันที่อะไรบ้างนะคะ แต่บอกไว้ก่อนเลยว่าทุน RTG จะปิดรับสมัคร หนึ่ง จูน จากนั้นเรามาดูกันค่ะ เขาจะบอกว่าเราต้องจ่ายเงินอย่างไร และส่งอีเมลยืนยันหลักฐานอย่างไรนะคะ เลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยค่ะ จะเห็น test fee คือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ต่อครั้ง no refund และจะเห็นว่ามีบัญชีธนาคารจ่ายอย่างไร เขาบอกว่าเสร็จแล้วให้เรา confirm ด้วยการส่งอีเมลค่ะ ส่งอีเมลไปตามนี้เลยค่ะ หรือถ้าเรากดคลิก here to register นะคะ เราจะเห็นข้อมูลรายละเอียดทั้งหลายว่าเขาให้เราโอนแบบไหนส่งข้อมูลอะไรไปให้บ้างและเลือกวันที่ยังไงนะคะ อันนี้ขอผ่านไปแบบเร็วๆค่ะ อันนี้คือตัวอย่างนะคะ ริสาจ่ายเงินเสร็จแล้ว ริสาก็ส่งอีเมลค่ะ แล้วก็บอกว่าอันนี้คือ proof of payment นะคะ ส่งไปตามนี้ค่ะ จากนั้นก็รอเขาตอบอีเมลกลับมาค่ะ ถ้าวันที่เราเลือกสอบมันเต็ม เขาก็จะให้เราเลือกวันใหม่ค่ะ ทุนเนี้ยเปิดไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มิถุนาสองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ หรือจนกว่าทุนจะหมด เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนๆมีโอกาสนะคะ ขอเริ่มต้นที่ สี่ วันแรกก่อนเลยนะคะ สี่ วันแรกลิสาจะ search ใน Google เลยค่ะว่า IELTS Essay แล้วก็ IELTS Task ทู แล้วก็เริ่มอ่านสำนวนที่ชาวต่างชาติเป็นคนเขียนค่ะ Essay Topic ต่างๆ ดูว่า Essay มีกี่ประเภทด้วยค่ะ เท่าที่ลิสาเห็นผ่านตาก็จะมีแบบ cause effect cause solution agree disagree มี comparison มี compare contrast มี argumentative essay persuasive อะไรแบบนี้ค่ะ จะอ่านให้เข้าหัวก่อน แล้วก็ดูวิธีการเขียนค่ะ รูปแบบประโยค เพราะว่าการที่ฝรั่งเขียนมันประโยคมันจะ make sense อยู่แล้ว สี่ วันแรกลิสาอ่าน essay ของชาวบ้านจนเข้าที่แล้วนะคะ หก วันที่เหลือลิสาเริ่มจากการที่จะเขียนด้วยตัวเองแล้ว ก่อนจะเขียนเนี่ยลิสาก็จะต้องมีศัพท์ในหัว ซึ่งศัพท์มันลืมไปหมดเลยลิสาแทบไม่ค่อยได้ใช้ ปกติเวลาทำงานเป็นแอร์ลิสาพูดอย่างเดียว ไม่ได้ใช้ academic words ในการพูด ก็จะใช้สื่อสารแบบง่ายๆ easy easy เพราะฉะนั้นนะ academic words ก็จะค่อนข้างลืม ลิสาก็จะไปท่องศัพท์ก่อน ท่องศัพท์ไปพร้อมๆกับดูว่าต้องเขียนยังไง ใช้คำเชื่อมยังไง ใช้ idiom ยังไง ใช้ศัพท์สูงยังไง ที่มันเหมาะกับสถานการณ์และมันคล้องจองกันและ make sense นะคะ การเริ่มร่าง essay essay เนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วย introduction ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมี body paragraph จะเป็น body หนึ่ง body สอง body สาม body แล้วแต่คนเขียน และมันจะลงท้ายด้วย conclusion สำหรับ trick และเทคนิคในการเขียน essay การทำ thesis statement ให้มันชัดๆ การทำ intro แล้วก็ body แล้วก็มี argument แล้วก็มี refutation และ conclusion เนี่ย ลึกๆยังไงแล้วลิสาจะไปลงรายละเอียดในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ได้เลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่ได้มี process ที่มันต้องซับซ้อนยากเย็น แต่สิ่งที่มันยากเนี่ยก็คือการเขียนอย่างไรให้ผ่านนั่นแหละค่ะที่ยากแล้ว หลังจากที่ผ่านแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือจะมีทางทีมงานส่งอีเมลมาหาเราค่ะ เราก็ทำการส่งเอกสารไปให้ทางเจ้าหน้าที่เลยค่ะ ลิสาได้กรอกประวัติตัวเองลงไปในเว็บไซต์นะคะ ตรง Apply here ลิสาก็คลิกเข้าไป กรอกประวัติทุกอย่างไป แล้วพอกด submit กดไม่ไป ก็เลยติดต่อเจ้าหน้าที่ค่ะ อีเมลไป เจ้าหน้าที่เขาจะดำเนินการให้ โอกาสมาถึงแล้วรีบสมัครกันนะคะ ทุนยังไม่หมดเขต ลิสาไม่เคยสอบ ไอเอล แต่ลิสาสามารถทำได้ ลิสาเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้ค่ะอ่ะอ่ะยังไม่จบ เดี๋ยวริสาจะมาอัปเดต progress ของการเรียนทุนปริญญาโทเรื่อยๆ ว่าในห้องเรียนเป็นยังไง อาจารย์เป็นอย่างไร เพื่อนร่วมคณะเป็นอย่างไร อย่าลืมติดตามตอนต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณสำหรับการติดตาม Channel Air เมาเครื่องนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลิสาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ